เสียงดนตรีพื้นหลังเริ่มดังขึ้นอย่างเข้มข้น เสียงผู้บรรยายค่อยๆดังขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังและเร้าใจ วันนี้ทั่วโลกต่างจับตามองความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ระหว่างรัสเซียและยูเครน เมื่อเกิดเหตุโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ของรัสเซียที่มีชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในระบบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ข่าวนี้ได้สร้างความตื่นตระหนกในวงการทหารและการเมืองระหว่างประเทศอย่างไม่เคยมีมาก่อน รายงานจากสื่อระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนซึ่งมีความขัดแย้งรุนแรงมานานหลายเดือน ฝ่ายยูเครนอ้างว่าได้ใช้โดรนโจมตีเป้าหมายที่สำคัญของรัสเซีย และสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อระบบ S-400 ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทหารของมอสโก ในเวลาเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินของรัสเซียได้ออกแถลงการณ์อย่างเร่งด่วน เขามีสีหน้าที่ตึงเครียดและเคร่งเครียดกว่าครั้งใดๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปูตินกล่าวว่ารัสเซียจะตอบโต้การกระทำใดๆที่เป็นการคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ พร้อมทั้งยอมรับว่าเกิดเหตุยิงเครื่องบินของอาเซอร์ไบจานตกจากความผิดพลาดทางเทคนิคของระบบป้องกันภัย ซึ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนและตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ในภาพวิดีโอที่เผยแพร่บนสื่อออนไลน์ เราจะเห็นภาพของเครื่องบินที่ตกลงกลางทุ่งโล่ง เศษซากกระจัดกระจายทั่วบริเวณทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ทหารเร่งเข้าพื้นที่เพื่อสืบสวนและช่วยเหลือผู้รอดชีวิต เหตุการณ์นี้ได้จุดกระแสความไม่พอใจในหลายประเทศ และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอาเซอร์ไบจานตกอยู่ในภาวะเปราะบางอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันยูเครนยังคงประกาศความสำเร็จของปฏิบัติการโจมตี โดยอ้างว่านี่คือก้าวสำคัญในการป้องกันตนเองจากการรุกราน และเป็นสัญญาณให้รัสเซียรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ยอมแพ้ต่อแรงกดดันใดๆอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าการตอบโต้ของรัสเซียอาจจะรุนแรงกว่าที่คาดการไว้ และอาจขยายวงไปสู่ความขัดแย้งระดับภูมิภาคได้ สื่อหลายสำนักได้เผยแพร่ภาพของระบบ S-400 ที่ถูกโจมตีเห็นควันดำหนาทึบพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า รถบรรทุกขนาดใหญ่และเรดาร์ที่เคยทรงพลังกลับกลายเป็นเศษเหล็กไหม้เกรียม เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นความเสียหายทางทหาร แต่ยังเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจของรัสเซียในเชิงสัญลักษณ์ ในอีกมุมหนึ่งประชาชนในรัสเซียบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงของประเทศและการตัดสินใจของผู้นำ ขณะที่ฝั่งยูเครนกลับเฉลิมฉลองอย่างเงียบๆในฐานะชัยชนะทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ การปะทะกันระหว่างสองประเทศนี้ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด ไม่มีสัญญาณขององค์การยุติในเร็วๆนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองระหว่างประเทศเตือนว่า หากสถานการณ์ยังดำเนินต่อไปเช่นนี้ โลกอาจต้องเผชิญกับวิกฤตใหม่ที่ใหญ่กว่าที่คาดไว้ ไม่ใช่เพียงแค่ในยุโรปตะวันออก แต่รวมถึงภูมิภาคอื่นๆ ด้วยเพราะความตึงเครียดนี้อาจดึงประเทศพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ในช่วงท้ายของคำแถลงปูตินกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่า รัสเซียจะไม่ยอมให้ใครคุกคามอธิปไตยของตน และจะใช้ทุกวิถีทางในการปกป้องดินแดนและประชาชน คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางความกลัวของประชาคมโลกว่าอาจเกิดการปะทะครั้งใหม่ในวงกว้าง ภาพสุดท้ายในรายงานข่าวคือท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เสียงไซเรนดังระงมและรถถังเคลื่อนเข้าสู่แนวหน้า เสียงผู้บรรยายทิ้งท้ายอย่างหนักแน่นว่า นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก ความจริงจะปรากฏในไม่ช้าแต่วันนี้โลกทั้งโลกได้เห็นสัญญาณของพายุที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงดนตรีค่อยๆจางหายเหลือเพียงความเงียบและความรู้สึกไม่แน่นอนของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง